ทลายเว็บหนังเถื่อนค่ะที่มีการลักลอบละเมิดลิขสิทธิ์มากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ มูลค่าความเสียหายนับพันล้านบาท โดยวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปอสนะคะ มีการใช้หมายศาลของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางค่ะ เข้าตรวจค้น สี่ เป้าหมายนะคะ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร สอง จุดค่ะ สุรินทร์ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีอีก หนึ่ง จุดค่ะ มีการเข้าไปกวาดล้างจับกุมเครือข่ายที่มีการลักลอบเผยแพร่หนังเถื่อน ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ได้รายใหญ่เลยทีเดียวค่ะ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากบริษัทเอกชน ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางด้านของภาพยนตร์หลายบริษัทค่ะ ว่ามีการลักลอบนะคะในการผลิตหนังเถื่อน และเครือข่ายผ่านทางเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งเป็นเว็บไซต์หนังเถื่อนออนไลน์ จึงมีการจัดกำลังทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในการหาเบาะแส และสามารถทราบถึงตัวขบวนการที่มีการแบ่งทำหน้าที่กันอย่างชัดเจนค่ะซึ่งในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะคะ มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าในช่วงแรกค่ะ จะมีการเปิดให้ประชาชนได้ชมฟรีนะคะ แต่ว่าต่อมาก็เริ่มมีการเก็บค่าบริการค่าสมาชิกจากประชาชนทั่วไป และมีการเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ รวมถึงมีการปิดบัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ซึ่งมีการลักลอบเปิดมานานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราวๆแล้วก็ สิบแปด ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกกว่าแสนรายด้วยกัน เผยแพร่ภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นกว่า ห้าหมื่น เรื่องค่ะ รวมถึงมีเงินหมุนเวียนในระบบกว่า หกสิบ ล้านบาทด้วยนะคะ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายแล้วก็นับพันล้านบาทเลยทีเดียวนอกจากนี้นะคะ จากการตรวจสอบก็ยังพบว่าเป็นเครือข่ายเว็บไซต์หนังเถื่อนเดียวกันกับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปอท ก่อนหน้านี้เคยจับกุมได้นะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ แต่เป็นการจับกุมนะคะ ตามความผิดที่มีการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารและมีการแฝงการโฆษณาเว็บไซต์การพนันออนไลน์ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสืบสวนขยายผลนะคะ ก่อนที่จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน ขอศาลเพื่อออกหมายจับและหมายค้น จนนำมาสู่การจับกุมได้ในครั้งนี้ค่ะ